กินคาร์โบไฮเดรตยังไงให้หุ่นเป๊ะ ก่อนจะรับฟังความรู้ดีฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอเก่งด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีคำถามก็ถามมาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรู้จักก่อนนะครับว่าคาร์โบไฮเดรตหรือว่า carb เนี่ยมีกี่กลุ่มนะครับ แบ่งเป็นง่ายๆนะครับ ตามความให้เข้าใจง่ายๆนะครับสามกลุ่มนะครับหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มน้ำตาลนะครับสองก็คือเป็นแป้งที่ขัดสีนะครับสามก็คือเป็นแป้งที่ไม่ขัดสี มาดูกันที่กลุ่มที่หนึ่งนะครับก็น้ำตาลก็จะเป็นกลุ่มพวกน้ำอัดลม น้ำหวาน ชานม อะไรต่างๆที่กินปุ๊บมันดูดซึมไปใช้งานได้เลย ซึ่งประโยชน์ของน้ำตาลก็คืออย่างเดียวหลักๆเลยนะครับ ก็คือให้พลังงาน สอง ก็คือกลุ่มแป้งขัดขาว อย่างเช่นพวกขนมปัง หรือว่าข้าวขาวเนี่ยนะครับ ประโยชน์ก็จะให้พวกพลังงาน อาจจะมีวิตามินใยอาหารเล็กน้อยนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามนะครับ ก็คือแป้งไม่ขัดสีนะครับ พวกกลุ่มธัญพืช ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ กลุ่มนี้ก็นอกจากให้พลังงานแล้วนะครับ ก็จะให้วิตามินและใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์ที่มากในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ยังให้กลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะกินคาร์โบไฮเดรตให้หุ่นเป๊ะเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับ กินน้ำตาลให้ลดลงนะครับ กินแป้งขัดขาวให้ลดลงนะครับ แล้วก็กินแป้งที่ไม่ขัดสีเนี่ยให้มากขึ้น เราจะได้วิตามินเกลือแร่แล้วก็ใยอาหารเพิ่มขึ้น ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบ แล้วก็ช่วยเผาผลาญแล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ก็ลดน้ำตาล ลดกลุ่มแป้งขัดขาวลงนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามยังไงนะครับ ก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับ